สวัสดีครับ ผม Aroon C วิธีจำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปนี้ก็มีวิธีการที่จะนำเสนอให้จำภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นก็คือการจำแบบกลอนพาไปนะครับ กลอนพาไป มาดูนะครับ stay stay S T A Y stay แปลว่าอยู่หรืออาศัย stay อยู่นะครับ flu flu ไข้หวัดครับ ไข้หวัดก็คือไข้หวัดใหญ่ ไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดานะฮะ อันนี้ไข้หวัดใหญ่ แต่ถ้าเป็น bird flu ก็เป็นไข้หวัดนกนะครับ flood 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 F L O O D แปลว่าน้ำท่วมนะครับ flood ซึ่งตอนนี้เกิดขึ้นในหลายประเทศอยู่ bud bud B U D bud แปลว่าแตกช่อหรือผลินะครับผลิเหมือนต้นไม้ผลิใบนะครับ cry cry นะครับ ตัวนี้อ่านว่า cry นะครับ แปลว่าร้องไห้นะครับ ร้องไห้ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้พิมพ์คำว่าร้องไห้เต็มๆ song song ก็ร้องเหมือนกันนะครับ แต่ร้องเพลงนะ cry ร้อง song ร้องเพลง ถ้าร้องแบบ sing a song นั่นก็คือร้องเพลงเหมือนกัน change change เปลี่ยนนะครับ change นี่ลงท้ายต้องมีเสียงเหมือนจอจานนะครับ brilliance brilliance นะครับ ตัวนี้มี br ก็คือ brilliance แล้วก็มีข้างหลังด้วยนะครับ แปลว่าหลักแหลมหรือฉลาดนะฉลาด sample sample ก็คือตัวอย่างนะครับ sample อย่าไปสับสนกับว่า simple แปลว่าง่าย monkey monkey อันนี้ก็รู้จักกันดีนะครับ แปลว่าลิงนั่นเอง monkey bring bring นะครับ แปลว่านำนะ number number หมายถึงหมายเลข อันนี้ก็เป็นศัพท์ง่ายๆนะครับ bring num number หมายเลข Beg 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 อันนี้แปลว่าขอนะครับ ขอในทำนองว่าขอร้องอะไรอย่างเงี้ย ขออาหารก็ได้นะครับ Law law กฎหมาย L A W นะครับ อ่านว่า law แปลว่ากฎหมาย ถ้านักกฎหมายก็ lawyer lawyer นะครับ อันนี้ยาวนิดหนึ่ง bicentennial bicentennial นะครับ bicentennial หมายถึงครบรอบ สองร้อย ปี See see แปลว่าเห็นนะครับ See S W E จะออกเสียงคล้ายๆ sea ที่แปลว่าทะเล แต่เขียนไม่เหมือนกัน S E A นะครับ sea ทะเล When when อันนี้ when แปลว่าเมื่อไรหรือเมื่อไหร่นะบางสถานที่จะออกเสียงไม่เหมือนกัน Shy shy อันนี้คนไทยจะมีเยอะนะครับ คืออาย เป็นโรคขี้อายนะครับ ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษ So shy ก็คือขี้อาย Why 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 W H Y why แปลว่าทำไมนะครับ Rye rye ก็เป็นข้าวไร ในเมืองไทยไม่มีข้าวชนิดนี้ ส่วนมากจะมีทั้งแถบฝรั่งนนนะฮะ rye ข้าวไร Dry dry นะครับ D R Y dry แห้งนะครับ แห้ง Gang gang มิจฉาชีพนะภาษาไทยก็คือแก๊งมิจฉาชีพ แต่ในสำเนียงฝรั่งต้องออกเสียงว่า gang นะครับ Sleep <laughs> นี่ทุกคนรู้จักดีนะครับ sleep sleep แปลว่านอน อันนี้จะยากหน่อย Bronchial นะครับ bronchial ตัว C H I A L นะครับ ออก C H ออกเป็นเหมือนกอไก่ bronchial แปลว่าเกี่ยวกับหลอดลมนะพวกที่สูบบุหรี่พวกนี้จะมีโรคนี้ Sometime sometime บางครั้งนะครับ sometime บางครั้ง young young อายุยังน้อยนะครับ young young lady นะหญิงเด็กหญิงอะไรอย่างนี้นะ young lady young boy ก็เด็กผู้ชาย Wine wine ตัวนี้ก็แปลว่าเหล้า เหล้าไวน์นะไวน์ทำจากองุ่นนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเหล้าไวน์องุ่น prune prune อันนี้เป็นลูกพรุนนะครับ กินดีครับ เป็นยาระบายอ่อนๆ Moon Moon พระจันทร์นะครับ Moon พระจันทร์ Sun Sun พระอาทิตย์ อันนี้ก็คนส่วนใหญ่ก็รู้จักดีนะครับ Moon พระจันทร์ Sun พระอาทิตย์ Switch Switch ตอนนี้เราก็พูดทับศัพท์นะครับ Switch สวิตช์เปิดปิดไฟอะไรพวกนี้นะครับ Chit chat Chit chat คุยเล่น Chit chat พูดคุยเล่นนี่นะ ที่คนไทยพูดว่า chat chat คือตัดมาเลย สั้นๆ chat ก็ได้นะครับ Send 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 นำส่งนะ หมายถึงนำส่ง ส่งสิ่งของส่งอะไรนี่ครับ Confuse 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 ตัวนี้แปลว่าสับสน มึนงง หรือบางทีไม่เป็นระเบียบก็ได้นะครับ สับสน Sold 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 S O L D หมายถึงขายไปแล้วนะครับ ขายแล้ว Bear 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 ตัวนี้ก็แปลว่าหมีนะครับ หมี bear Fuel fuel นะครับ fuel เชื้อเพลิงหรือน้ำมันนะตัวนี้ผมก็เคยอ่านผิดมานะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็เมื่อรู้ว่าผิดก็ต้องแก้ไขนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดได้ บัน บัน ขนมปังนุ่มนะมีรสหวานอร่อยนะครับ บัน วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝึกพูดวันละนิดนะ ฝึกทุกวันนะครับ ให้จำคำจำศัพท์ได้จะดีครับ ขอบคุณครับ